สหรัฐอเมริกาเทขายน้ำมันสำรองนำน้ำมันของตัวเองเข้าสู่ระบบมากขึ้นและไปขอฝั่งสหภาพยุโรปนะครับเทขายน้ำมันสำรองนะครับหลังจาก เล่นงานคว่ำบาตรรัสเซียสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้ต่ำลงกว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสี่ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่อย่างไรก็ตามการดำเนินการในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้มันจะแก้ปัญหาได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น นะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่าเตรียมพร้อมให้ดีราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศกำลังส่งผลกระทบกับเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมันที่ขึ้นขึ้นลงลง ลงไม่เท่าไหร่แต่ขาขึ้นนะฮะก็ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยทีเดียว เอ็น จี โอ ก็โร่ฟ้อง ยู เอ็น กล่าวหารัสเซียใช้การข่มขืนเป็นอาวุธทำสงคราม นะครับสหประชาชาติกำลังได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆต่อคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับการข่มขืนและความรุนแรงทางเพศในยูเครน ขณะที่เจ้าที่ระดับสูงรายหนึ่งบอกกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติในขณะที่กลุ่มสิทธิมนุษยชนแห่งหนึ่งของยูเครนกล่าวหารัสเซียใช้การข่มขืนเป็นอาวุธในการทำสงครามซึ่งล่าสุดวลาดาเมียร์ปูตินได้ปิดสำนักงาน ของ เอ็น จี โอ ต่างๆนับสิบแห่งที่อยู่ในรัสเซียในขณะที่รัสเซียกล้าวกำลังหาทางที่จะล้มระเบียบโลก นะครับที่ครอบงำ <coughs> สหรัฐอเมริกา ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนมีเจตนาเพื่อที่จะหยุด ระเบียบโลกที่ครอบงำสหรัฐอเมริกาจากคำชี้แจงของเซอร์เกย์ ราฟลอฟนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียพร้อมกล่าวหาวอชิงตันแสวงหาอำนาจสูงสุดด้วยการกำหนดกฎเกณฑ์ เฉพาะและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะรัสเซียก็รุโตนะครับ เอส แอนด์ พี ชี้มอสโกผิดนัดชำระหนี้บางส่วนแล้วนะครับมอสโกเริ่มกระบวนการทางกฎหมายหากว่าถูกตะวันตกประกาศว่าพวกเขาทำผิดชำระหนี้จากการเปิดเผยของเอนทอนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หลังจากที่ Standard and Poor หรือบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือประกาศว่ารัสเซียผิดนัดชำระหนี้บางส่วนเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีการอ้างว่านะครับ Standard and Poor นะฮะบอกว่ารัสเซียจะทำการมีโอกาสจะผิดชำระหนี้รัสเซียก็บอกว่าถ้ามีการประกาศอย่างนั้นเมื่อไหร่ นะครับก็จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีเพราะไม่เป็นความจริงในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับเลาะคาบสมุทรท่ามกลางความตึงเครียดในส่วนของเกาหลีเหนือ กองทัพเรือบรรทุกนะครับเครื่องบินโจมตี ยู เอส เอส อับราฮัม ลินคอล์นนะครับกำลังปฏิบัติการอยู่ในน่านน้ำคาบสมุทรของเกาหลีจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาหลังจากที่สื่อมวลชนเกาหลีใต้ รายงานเกี่ยวกับการประจำการของกองเรือดังกล่าวนะครับท่ามกลางความตึงเครียดเกี่ยวกับการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือที่กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่นักศึกษาอินโดนีเซียเดือดหลังข่าวลือสะพัดนะครับเลื่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับเปิดทางวิโดโดอยู่ยาว ตำรวจอินโดนีเซียยิงแก๊สน้ำตาและปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาหลายพันคนที่ออกมาชุมนุมประท้วงในกรุงกาตาร์นะครับท่ามกลางกระแสข่าวลือแพร่สะพัดมานานหลายสัปดาห์ว่า รัฐบาลมีแผนจะเลื่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีออกไป และอาจจะเสนอแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้ประธานาธิบดี โจโกวิโดโดครองอำนาจยาวนะครับอินโดนีเซียมีกำหนดจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี ครั้งถัดไป สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งวิโดโดจะมีสิทธิ์ลงสมัครเลือกตั้งเนื่องจากรัฐธรรมนูญ อินโดนีเซียได้กำหนดเงื่อนไขการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับไม่เกินสองวาระ นะครับในขณะที่โอเปกก็ปรากฏว่าดึงสติ ยู เอ็น เรื่องของการคว่ำบาตรรัสเซียเป็นไปไม่ได้ ชดเชยส่วนที่ขาดหายไป นะครับ โอเปกแจ้งกับสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการนะครับว่ามาตรการการคว่ำบาตรปัจจุบันและในอนาคตที่เล่นงานรัสเซีย จะก่อเกิดคลื่นความช็อกทางอุปทานพลังงานที่เลวร้ายที่สุด หนหนึ่งและเป็นไปไม่ได้ที่จะชดเชยพลังงานเหล่านั้นพร้อมกับส่งสัญญาณว่าจะไม่มีการผลิตเพิ่ม นะครับในขณะที่ราคาน้ำมันของตลาดโลกตอนนี้ก็ ปรากฏว่าจ่อหลุดที่ เก้าสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะครับในขณะที่ทองขึ้นดาวโจนส์พุ่งที่ สี่ร้อยสิบสาม จุดกังวลพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาดีดตัวสูงขึ้นนะครับราคาน้ำมันขยับตัวลงราว สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแบรนด์ปรับลดต่ำกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลจากการเปิดเผยของการระบายคลังสำรองยุทธศาสตร์และจีนเดินหน้าล็อกดาวน์สกัดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ส่วนวอลล์สตรีทปิดลบหนักนะครับทองคำขึ้นสามวันติดต่อกัน ก่อนที่มีการเผยแพร่ข้อมูลอัตราเงินเฟ้อนะครับอันสำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงเป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าตอนนี้ราคาน้ำมันลงเพราะว่าฝั่งสหภาพยุโรปเทนะครับขายน้ำมันสำรองทั้งหมดในขณะที่รัสเซียซัด สหรัฐอเมริกาและเกาอังกฤษหนุนยูเครนนะครับสร้างหลักฐานเท็จให้ร้ายมอสโกก่ออาชญากรรมสงคราม รัสเซียออกมากล่าวหาสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ว่าพวกเขาช่วยผู้นำยูเครนสร้างข้อมูลอันเป็นเท็จเรื่องทหารรัสเซียสังหารหมู่พลเรือนของยูเครนเพื่อให้สื่อมวลชนทั่วโลกโหมกระพือข่าวใส่ร้ายมอสโกว่าก่อก่ออาชญากรรมสงคราม ในขณะที่ ผวาจีนบุกฮะในส่วนของไต้หวันได้มีการออกคู่มือป้องกันพลเรือนแนะวิธีเอาชีวิตรอดหากเกิดสงคราม กองทัพไต้หวันนะครับเผยแพร่คู่มือว่าด้วยการป้องกันพลเรือนฉบับแรกนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ใช้เป็นแนวทางเอาตัวรอดในยามเกิดสงคราม หลังปฏิบัติการรุกรานทหารของรัสเซียที่ทำต่อยูเครนกระตุ้นให้ไทเปตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องเตรียมรับมือภัยคุกคามจากจีนเช่นกันจีนยืนยันว่าไต้หวันเป็นดินแดนอธิปไตยของตนและไม่ปฏิเสธจะใช้กำลังทหารนำไต้หวันมาอยู่ภายใต้การปกครองอีกทั้งจะมีการยกระดับกิจกรรมทางทหารข่มขู่ไทเปอย่างต่อเนื่องในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับคู่มือของไต้หวันให้รายละเอียดเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน เพื่อหาหนทางหลบหนีระเบิดอาหารและน้ำดื่มรวมถึงวิธีการเตรียมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลในกรณีฉุกเฉินด้วย ในส่วนของประธานาธิบดีโจไบเดนนะก็พยายามต่อสายคุณคุยกับประธานาธิบดีขออภัยนายกรัฐมนตรีของอินเดียเพื่อพยายามที่จะ ลดนะครับการซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับเพื่อที่จะทำให้เงินรูเบิลนั้นต่ำค่าลงเพราะตอนนี้กำลังส่งผลกระทบ ต่อเงินของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะเงินดอลลาร์ในขณะที่เซี่ยงไฮ้เริ่มผ่อนคลายล็อกดาวน์บางพื้นที่แล้วแม้ตัวเลขเคสใหม่ยังทะลุ สองหมื่นห้าพัน ราย เซี่ยงไฮ้นะครับเริ่มมีการผ่อนคลายล็อกดาวน์ในบางพื้นที่นะครับตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปแม้ยังจะพบเคสใหม่กว่า สองหมื่นห้าพัน รายทั้งนี้เพื่อให้เศรษฐกิจของเมืองเดินไปต่อได้นะครับหลังจากกักงานกว่า สอง สัปดาห์อย่างไรก็ดีคณะกรรมการสาธารณสุขแห่งชาติย้ำว่านโยบาย การกวาดล้างแบบ ไดนามิกนะครับยังคงเลือกตัวดีที่สุดสำหรับมหานคร ใหญ่ที่สุดอีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางทางการเงินของแดนมังกรแห่งนี้ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับสหรัฐอเมริกาก็เดินเกมทุกอย่างทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งให้ เอส แอนด์ พี นะครับกดดัน ที่จะบีบในเรื่องของความน่าเชื่อถือของรัสเซียว่ารัสเซียนั้นจะมีหนทางที่จะ หยุดการชำระหนี้แล้วก็จ่ายการชำระหนี้นะไม่ตรงในรอบนะครับหนึ่งร้อยปีนะครับซึ่งรัสเซียก็ทำการตอบโต้ว่านะครับถ้า Standard and Poor's ทำเมื่อไหร่ฮะซึ่งเป็นบริษัทจัดความน่าเชื่อถือเนี่ยทำเมื่อไหร่เขาก็จะทำการฟ้องร้องบริษัทนี้ทันที อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในยูเครนจนถึงขณะนี้นะครับรัสเซียยังคงรุกอย่างต่อเนื่องนะครับในฝั่งของประธานาธิบดีนะครับเซเลนสกี้นะครับผู้นำของยูเครนตอนนี้ก็พยายามที่จะเรียกร้องให้ฝั่งสหภาพยุโรปทางทุกวิถีทางในการคว่ำบาตรรัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นก๊าซไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำมันแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้นะครับดูไบนะขอไปฮะทาง กลุ่มโอเปกที่มีดูไบที่มีซาอุดิอาระเบียนะที่มีรัสเซียเป็นแกนนำก็ยืนยันชัดเจนว่าการดำเนินการของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรป ที่เป็นการเทขายนะน้ำมันสำรองเข้าสู่ระบบตอนนี้จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ในเชิงงานสังเคราะห์ขณะนี้นะครับสหรัฐอเมริกากำลังเสียเปรียบนะครับการแก้ปัญหาเรื่องของพลังงานนะครับตอนนี้ก็เทกันหมดแล้วนะครับก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาได้ขอให้นะครับฝั่งเอเชียนั้นเทขายแต่ก็ทำให้ราคาน้ำมันลงเป็นการชั่วคราวนะครับสำหรับคลังสำรองนะครับที่เก็บไว้ของแต่ละประเทศต่อมานะครับก็ซื้อกลับมาอีกนะครับทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นไปขอเวเนซุเอลาอิหร่านเท นะครับขาย น้ำมันก็เทมาได้น้ำมันก็ลงไปนิดหน่อยนะฮะแล้วก็กลับขึ้นมาอีกกล่าวนี้สหรัฐอเมริกาเทขายน้ำมันสำรองนำน้ำมันของตัวเองเข้าสู่ระบบมากขึ้นและไปขอฝั่งสหภาพยุโรปนะครับเทขายน้ำมันสำรองนะครับหลังจาก เล่นงานคว่ำบาตรรัสเซียสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้ต่ำลงกว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสี่ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่อย่างไรก็ตามการดำเนินการในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้มันจะแก้ปัญหาได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น นะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่าเตรียมพร้อมให้ดีราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นนะครับดังที่ โอเปก Plus ได้มีการเตือนหรือ โอเปก ได้มีการเตือน นะครับเพราะกลุ่ม โอเปก Plus เป็นผู้ถือครองน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดทางออกที่ดีที่สุดในเวลานี้นะครับก็ต้องหันไปใช้เรื่องของพลังงานไฟฟ้าแทนนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งในฝั่งสหภาพยุโรปตอนนี้ก็มีการประกาศเร่งที่จะให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะทำให้ตอนนี้ราคารถยนต์ไฟฟ้านั้นถูกลงอย่างต่อเนื่องนะครับบริษัทต่างๆก็หันมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจำนวนมากภายในประเทศไทยตอนนี้ก็มีโครงการถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของรถไฟฟ้า แต่สถานการณ์ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเกมนี้อีกยาวเลยล่ะเปิดเกมกันขนาดนี้ฮะรัสเซียค่อยๆลุกคืบไปเรื่อยๆลุกคืบไปเรื่อยๆนะครับในสหรัฐอเมริกาก็ปรามาสว่ารัสเซียน่าจะลุกคืบได้เร็วกว่านี้น่าจะเสร็จภายในไม่กี่วันแต่รัสเซียทำไมไม่ยอมลุกคืบตั้งข้อสังเกตนะครับล่าสุดก็มีรายงานว่าจะมีการทลายแหล่งทหารรับจ้างนะครับซึ่งมาจากต่างประเทศครั้งใหญ่แล้วก็จะมีการจับกุมทหารรับจ้างครั้งใหญ่ นะครับซึ่งก็ต้องดูฮะว่ารัสเซียจะทำประสบความสำเร็จหรือไม่แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วนะครับฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเสียเปรียบก่อนหน้านี้นะครับฝั่งสหภาพยุโรปฝั่งเนโตหรือนาโต นะครับได้ทำสงครามในอิรักนะครับทำสงครามในซีเรียทำสงครามในอัฟกานิสถานปรากฏว่าแพ้รัสเซียมาโดย ตลอดนะครับจนล่าสุดต้องมีการถอนกำลังออกจากทั้งสามประเทศและคราวนี้ใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิเกมนี้ยิ่งเดินส่งผลกระทบไปทั่วโลกนะครับและที่สำคัญประเทศที่รับผลกระทบเป็นอันดับต้นๆหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริ นทุกอย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน